ไลฟ์สดไอ้วิดีโอคอลเขา นี่ ที่แต่งตัวอย่างนี้เพราะว่าเพิ่งคอกับเขาเสร็จ เขาโทรหาเขา เรียงเงินล่ะว่าด้ามขี้ไล่บ่หลายกะ หลักหมื่น ก็ยังดีไม่เคยเจอกัน ได้ต่ำสุดช่วงนี้ก็เป็น 5,000 เพิ่งคุยแต่เขาไม่ได้คงไม่ได้รวยหรอกมั้งเป็นคนทางประเทศนอร์เวย์นั่นแหละ คุยไปนิดๆหน่อยๆบอกว่าจะไปกินข้าวนู่นนั่นนี่เขาก็ส่งให้ 5,000 ก็เบาๆนิดๆหน่อยๆคือมันไม่ได้เยอะแต่ในฐานะที่คุยกันนิดๆหน่อยๆและได้มา 5,000 ก็ดีป่ะ ดีป่ะคะบางคนไปวิ่งไม้ได้300เองเขายังดีใจพูนไปหาซื้อลูกชิ้นแจกงูอยู่ตลาดพูน เขาน่ารักนะพวกกระเทยชอบนะชอบกระเทย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะอุดหนุนกระเทยนี่แหละ มันน่ารัก มันเป็นแบบอ่อนแอนมันน่ารักอ่ะ มันมีนิสัยอ่อนแอน มันตลกอ่ะ เป็นการเป็นงานนี่โอ้ยนางที่เป็นแม่งานเลยคือกระเทยเขาน่ารักมีความน่ารักมากชอบมาแต่ไหนแต่ไรนะ แม่เล่นแอปไหนคะเจอแต่คนรวยๆไม่ได้รวยหรอกช็อปเปอร์ อาจจะไม่รวยหรอกก็คือได้มาแบบ เขาแบบให้เราซื้อขนมกินอย่างเงี้ย แม่ตอนเยผู้ชายอมกางเกงในหนูเข้าไปค่ะ บอกหอมสีผึ้งมากค่ะภูวดลเห็นไหมล่ะเธอแต้มสีผึ้งไง แต้มสีผึ้งมันก็เป็นคือจะดูดีทั้งหมดแหละไม่ว่าจะทำอะไรจะดูดีขึ้นมา ไม่สวยเป็นคนไม่สวยนะคะเมื่อก่อนไม่ได้มีออร่าขนาดนี้คนที่ติดตามไปจะทราบดีแต่ตอนเนี้ยพอใช้ปุ๊บมันมีความสุขอะ ใช้ปุ๊บแล้วมีความสุข แล้วก็แบบมันสุขจากข้างในสู่ภายนอก อันนี้สุด มันม่วนกะเทยมันพาเราเต้นดี มันเต้นสนุก มันเดาเคียงหัวแงบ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 ตาฮักตาฮัก <laughs> ย่ำไปเบิ้งหมอลำไปเบิ้งตากระเทยนั่นล่ะ มันเดาเคียงหัวดี และกระเทยนะถ้าใครได้ลองกระเทยก็คือลืมผู้หญิงถูกต้องแล้วเพราะว่า อะไร บูชาแป้งเจิมแตดมาแต่พกในเสื้อในยันหลุดหายเป็นไรไหมแม่ไม่เป็นไรจ้ายันก็จะหายไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็น หน้าทองนะคะยันก็จะหายไปเรื่อยๆไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไปคิดหนักค่ะ หนูย้อนดูคลิปเก่าๆแม่ผิวขาวขึ้นมากแม่ ไม่ได้ไปฉีดแม่ได้ไปฉีดผิวหรอคะไม่ได้ฉีดสาบาน จะฉีดแต่สิว่าฉีดเป็นคนที่ บอกหมดทำนมบอกตั้งแต่จ่องหมอพุ่นน่ะบอกคนน่ะ ลง Facebook บอกเบิร์ดเฮ็ดหยังน่ะบ่ตัวดอก แต่บ่ได้ฉีด ก็คือไม่ได้ออกไม่ค่อยได้ตากแดดด้วยแล้วก็ ทาครีม <laughs> เน้นทาครีม เพราะฝรั่งมาไม่ได้ทำไมฉันจะต้องดำตลอดชีวิตฉันล่ะ กีฉันจะต้องเป็นสีดำตลอดชีวิตฉันไหม ฮะ มันก็ต้องมีบ้างบางวันที่เราอยากได้กีชมพูไหมอะ เมื่อก่อนเนี่ยสีเปลือกมังคุดกีฉันอะตอนนี้เป็นสี ทับทิมอ่อน ฉันมีกีเป็นสีทับทิมอ่อนคือตอนนี้แล้วฉันก็ happy แล้วจบ สวัสดีค่ะคุณพี่ไหมจากอเมริกาค่ะหมานเบอร์ล้านเลยผู้หญิงคนนี้ สุดยอดค่ะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ของดีตัวไหนคุณพี่ไหมมีหมดของมาดามปยาหมานแล้วหมานอีกหมานแล้วก็มูตลอดมูเรื่อยๆมูตลอด ดึงดูดออร่าดึงดูดความหักความหอมจากผู้ชายจากแฟนเขาแล้วก็จะหลงเราไม่แต่ไปหลงชะนีนางอื่นตอนนี้อิชะนีพวกกิ๊กพวกเมียน้อยมันมาเอาเยอะแยะเธอระวังไว้เถอะเธอเมียหลวงนี่เธอมีแฟนนี่ระวังผัวเธอจะไม่อยู่บ้านเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีสีผึ้งมาดามปยาเนี่ยจะแย่งกัน จะไปบอกไว้ก่อนเธอรีบเอาไปมูก่อนคือได้ก่อน มาแก้ทีหลังแล้วจะลำบากนะคะการแก้นะคะผู้ชายไปหลงผู้หญิงคนอื่นมาแก้ลำบากนะคะ add ไลน์ไปเลยนะคะ add ไลน์ไปว่าต้องว่าหลายใหญ่ห้าง สำหรับคนหลอกฝรั่งที่ว่าหลอกผู้หญิงตอนนี้แบบใดโอเคค่ะสิบอกสู่ฟัง แอดมาดามไปรมีแอดนำหน้า อย่าไปคิดเยอะอย่าไปรอเยอะ ผู้ใดเขาก็เอาไปเขามันคือสิตายนี่ สาวสองใช้ได้เกเก้งกวางใช้ได้ไม่ต้องไปคิดหนักไม่ต้องไปคิดนานไม่ต้องไปคิดเยอะมูอย่างเงี้ยเกิดมาเนี่ยมูเนี่ยก็ต้องมูของดีๆบ้าง อย่าไปหามูแต่พื้แต่พื้บางคนนี่เฮ็ดสีเผิงมาพวกนี้สิบาปหลาย อันนี้บ่ได้ว่าทุกคนเด้ว่าคนที่ ทำสีผึ้ง ปลอมๆออกมาหลอกให้ทุกคนบูชาบาปคักบาปแน่ ของข่อยพาปา ขะเหม็นปลุกเสก1,000,000%เอาเกียรติเป็นพยานเทวดาหูเทวดาเห็นเทวดาจ้องมองอยู่ว่าสีเผิงข่อยเนี่ยเป๊ะขนาดใดพระป่าปลุกเสกของแท้แน่นอนล้านแสนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจกตาไม่มีทำเองถ้าทำเองเจ้าบ่ต้องห่วงดอกข่อยก็สิไปหาเบิ่งแต่มันตลับบ่ซ้ำกันจักอันเปียงแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดมาอันใด ที่เป็นตลับนี่ก็คือฉันสั่งมาสั่งตลับเป่ามาแล้วก็ส่งไปให้เพิ่น พอเพิ่นเฮ็ดพิธีเสร็จข่อยก็ไปม่นเอาไปบูชาเอาสร้างศาลาเป็นการตอบแทนอันนั้นอันนี้สร้างโรงรถหรืออะไรหยังก็ว่าไปเป็นการตอบแทนเพราะว่าเพิ่นบ่เก็บเงินคือกันเพิ่นบ่เอาได้มาเท่าใดนี่เพิ่นสร้างวัดเบิดก็เลยไปสร้างโรงรถไปสร้างโรงครัวโรงหยังให้เพิ่น แต่ว่าตอนนี้ตลับนี่มันบ่มีเขาเจ้า ถึงมันเป็นโควิดก็เลยบ่อยากไปหาหลวงปู่ย้านเพิ่นอันนั้นอันนี้เพิ่นก็เลยไปได้ สีอันพวกนี้มาให้เพิ่นกรอกให้ กรอกตามไหนก็คือตามนั้นขลังก็คือขลังพระป่าท่านปลุกเสกมาแบบนี้ก็คือตามนี้นะคะ บ่กล้าไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์เดี๋ยวนี้ มันอันตรายตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บย้านเอาไปให้เพิ่นก็เลยรอแล้วก็ ให้สายลับมาเอาเงินไปถวายเอา สวัสดีค่ะแม่ปยาดีใจจังมาทันไลฟ์วันนี้สัสิวานสวัสดีค่ะคุณแม่ น่ารักจังเลยลูกสาวก็น่ารัก ขอให้เป็นคนค้ำคูณให้แม่พ่อนะ คุณพี่ไหมสุดๆเลยหมานเห็นไหมคะดอลลาร์ขึ้นมาเต็มเลยนะคะโคตรหมานเวอร์วังอลังการค่ะ หลอกไปหา ไม่เจอแถมบล็อกไลน์ เขาหลอกเจ้าไปหาติแอมมี่ ชายรักชายทาตรงไหนชายรักชายทาปากค่ะแล้วก็แต้มตรงหน้านะคะแก้คุณไสยได้ด้วยคนไหนที่สงสัยว่าผัวถูกของเอาตัวนี้ไปทาท้องผัวแล้วก็ทาที่หน้าผาก อธิษฐานทาที่ท้องผัวทาที่หน้าผากเขา3 คืน 3 วันเป็นเวลาติดต่อกันนะคะ ตัวนี้ถอนคุณไสยโดยที่ไม่ต้องพาผัวนะคะไปหาพระหาเจ้าที่ไหนหรือว่าคิดว่าตัวเองจะถูกของคิดว่าตัวเองจะใส่ของ เอาตัวนี้ไปใช้เลยเอาไปลองได้เลย ออร่าไม่มาสวย แต่แม่งผู้ชายไม่ติดสวยแต่ไม่หมานสวยแล้วเขาไม่เปย์คืออะไรแม่ บารมีเราถูกบดบังกรรมเวรเราถูกบดบัง เรามีบาปบดบังเรา เรามาเบิกเนตรให้ออร่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เปิดรัศมีออกให้มันกว้างซะ จะได้รู้ว่าหมานคืออะไร ไม่ใช่สะกดเป็นแต่คำว่าแป๊ก ไม่มีผัวแม่อยากได้ผัวน้องไหมเอาตัวนี้ได้เลยจ้ะลูก แม่ปรบมือเลิศๆค่ะ ทรงกฤษดากร ค่ะลูกสวัสดีนะคะ แม่ทาจนกว่าหน้าผากเหลืองกว่าแสงไฟแล้วค่ะใช่จ้ะแม่เติมเรื่อยๆไม่เป็นไรเลยค่ะ คือเราไม่ต้องไปกลัวนะคะคือเสริมคือเติมเจิมเลยจ้ะไม่เป็นไร เรามั่นใจเลย วันนี้ได้สีพึ่งแล้วค่ะพัชรพร วันนี้ได้สีพึ่งแล้วค่ะเร็วมากค่ะขอบคุณนะคะต้องขอโทษด้วยคนไหนที่รอของนานบางคนรอนานนิดนึง 4-5 วันเพราะว่าเมื่อกี้ติดหยุดยาวเลยไปรษณีย์ก็ปิด สำหรับต่างประเทศนะคะทำให้ได้ส่งของล่าช้าแต่ในเมืองไทย รับของพยายามที่สุดก็คือ2วันนะคะพยายามไม่ให้เกิน2วันช้าสุดก็3วัน นอกนั้นคือสุดวิสัยนะคะไม่เป็นไรให้อภัยกันรอรับความหมานได้เลยไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปอารมณ์เสียให้อารมณ์ดีต้อนรับความปังปุเรเย่กันดีกว่าค่ะ